สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้เนาะเราจะมาขอโชคกับ แม่ วิราวันนะครับ เป็นเป็นแม่ตะเคียน อ่ะ เรา ตรงนี้จะให้แม่นมาก
สาม สามสี่สามสี่หกออกเลยค่ะ
ส สามสี่หก
สี่สี่
อืม
แต่แต่งวดก่อนนั้นจุดตรงนี้ออก สองหกหกสอง
อืม โอ้จุด
ไปแก้ไปแก้
จุดจะให้แม่นมาก แม่
ไปแก้เป็นห้าสิบ
แม่ล่างวิลาวัน
ไม่ให้
อืม
ให้ให้แม่ขาวจุดให้
ให้แม่ขาวจุด อ่ะแม่ขาวเป็นคนซื้อกับแม่ล่าง
ให้สื่อสื่อ
ขอโชคขอลาภเด้
แม่วิลาวัลย์
ครับ
อแม่
อ่ะสาธุสาธุ
เก้าดอกก่อน
แม่ คือตำหนักแม่วิราวัน
แม่อะไรนะ แม่วิลาวันวิลา
แม่วิลาวัลย์
แม่วิราวัน
วัน ลูกมาขอโชคขอลาภเด้อจ้า
ครับ
พี่กุมารพี่พี่กุมารชื่ออะไรไม่รู้นะ
ประมาณชัยชิดชัยเชษฐ์
ชัยชิดชัยเชษพี่เอ้ยลูกมาขอน้องมาขอโชคขอลาภเด้อ แหละเพิ่มมา ไม่มีทูบไม่มีจุด
ทูบเก้าดอก
ให้ถูกมาแล้วบ่อยเนาะว่าตรงนี้
ให้ถูกบ่อยอยู่ค่ะ
ครับ
ถูกบ่อยแต่แต่ส่วนส่วนมากแม่จะแม่จะจะปักปักตรงกระดูกเขา
อ๋อปักตรงนี้
ตรงกระดูกแม่วิลาวัลย์แต่ส่วนมากนะ
อ๋อ
จะจะแม่นตรงนี้
จ้ะ ปักไหม ตรงโน้นเลยตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรจะสื่อตรงนี้ก็ได้
อืม อ่ะบอกเพิ่นบอกแม่วิลาวัน
ใช่
กุมารชัยชิดชัยเชษฐ์
แต่นั่นแหละ
แม่วิลาวัน
แม่รู้จักที่นามไม่รู้จัก
แม่วิลาวัลย์
อ๋อครับ
ที่นามก็แล้วแต่ก็ขอลูกขอโชคขอลาภขอให้ โชคมีลาภให้ลูกด้วยวันนี้ทางวัดก็ได้
สาธุ
เปิดทำบุญ ให้
ให้เพื่อนเพื่อนเอฟ
เพื่อนเพื่อน
ซี ลูกหลาน เอฟ ซีเขาได้
ลูกหลานเอฟ ซี เขามาได้มา มาขอโชคขอลาภแม่ก็ขอให้ ลูก
ไม่
ไม่มี วันว่าได้ กบเต็มถุงเลย
อืม วันเห็นกบบ่ครับ
จ้ะมีคนเอากบไปให้ ตักมาบอก
อืม กบจะตียังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณเคยเคยปักตรงไหน ไม่ไม่ค่อยขอตรงนี้
เมื่อคืนฝันดีด้วยเปล่าครับ
เขาฝันดี
อืม
น้ำหวานน้ำอ้อยอ่ะ
อืม
ขอปักตรงนี้เนาะ
นี่เที่ยวที่แล้วฝันได้
นี่แหละเดี๋ยว
หนึ่งห้า
เดี๋ยวก็
นี่
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝันได้หนึ่งห้า
ใช่
แล้ววันนี้ฝันได้ยังครับ
แม่ฝันหรือเปล่า
ยังไม่ฝัน
งวดนี้ยังไม่ฝัน เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปก่อนเนาะ
จ้ะ ต้องถามน้องเขาฝันนำคืนนี้เขาบอกเมื่อกี้
ครับ หืม
ที่ว่าฝันเห็นกบมันนะฝันยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องไปให้เจ้าของเขาเล่าค่ะ จะมาถามปู่เหมือนกันว่า <laughs> เน้นกบ
อืม
กบเป็นเก้าเออเราก็ตีเป็นเก้านะ
หลานแม่อันนี้ชื่ออะไร
ตอนนั้นปู่อันนั้นเคยตีแล้วเป็นเก้าห้า
อ้อยอ้อยไง
อืม
จ้ะ
อ่ะขอแล้วเนาะ
ขอแล้วค่ะ
อ่ะจุดจุดละเดี๋ยวนั่งนั่งให้หมดก่อน
นั่งนั่งมดถูก
เออให้หมดธูปหมดก่อน จะได้สามตัวด้วยกัน ขอเด้อแม่เด้อ ของวดนี่สามตัวตรงๆเด้อ
สื่อถึงแก
นั่งซื้อถึงเพิ่นเด้อ
ขอจากแม่วิลาวัลย์
สวมก็ปล่อยเลยเด้อ บัดหาเพิ่นให้สามตัวเพราะว่ามือนี้เป็นมือวันดีนำเนาะ มือทำบุญให้ ต้อนรับปีใหม่
นั่งเฉยๆไม่เอาแล้ว
ทางนี้ลงก่อน
เดี๋ยวเอา
ไม่เอา ไม่ให้ลงอีก
อืม
ให้ลงไป
แม่ก็จะซื้อชุดให้อย่างสวยเลยแล้ว
ได้เลขมาแต่ไม่ได้ซื้อ
ได้ก็ไม่ซื้อ
อืม
ซื้อก็ซื้อไป
ครับ
เป็นเลขเก้า
ฝันฝันว่าเด็กอุ้มลูกไว้ พูด
คิดว่าทุกคนกบ
ไม่ถูก ไปตีหวยวันห้าหนึ่งหนึ่งห้าแต่ไม่ได้เอา
ฝันได้เลขหนึ่งห้าแต่ไม่ซื้อ
แบบมาอุ้มไว้ ว่ามันลมอย่างนี้แหละ
อืม
กลัวลมมัน ก็เลยเอาผ้าขาวม้าน่ะมาห่อเขาก็อุ้มกอดไว้
อืม
เพราะว่า เด็กมันเป็นห้าหนึ่งไว้อย่างนี้หรือหนึ่งห้า
เด็กห้าหนึ่ง
ตีถูกแล้วแม่ แม่ไม่ซื้อ
อ่าศูนย์ตัวแรกศูนย์
อืม
ศูนย์มาแล้ว
เป็นศูนย์
ตัวแรกศูนย์
อืมคิดว่าจะเป็นเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์มาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองกัน
แม่ลิ ลาวันนี่ท่านอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
อยู่นานแล้ว อยู่ ก็มาเฝ้า ทรัพย์อยู่ตรงนี้ ก็นี่นี่ไงกระดูกแม่อยู่ตรงนี้
ในในในจอม
กระดูก
ตรงนี้เป็นเป็นโกดบ่ครับ
ปลวก
เจอใช่ไหม
กระดูกของแม่อยู่ตรงนี้
กระดูกของแม่วิ
อืม
ตรงนี้หลายภพหลายชาติแล้วเขา
ลาวัลย์
อืม
ก็จะอยู่ดูแล ทรัพย์ให้ปู่ก็สร้างบารมีอยู่กับปู่
ครับ
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
อืม
อืม
เขาจะอัญเชิญไปที่ไหนเขาก็จะไม่ไปเขาจะให้ไปยกศาลให้ทางนู้นเขาไม่ไปเขาจะอยู่ปฏิบัติอยู่กับปู่ตรงนี้ปู่จะ
อืม
ปู่จะนี่จะเห็นตลอดเขาไปปัดกวาดศาลา ไปสวดมนต์กับปู่
อืม
แล้ว ได้ชุดขาวมาให้ ตลอด
แม่วิลาวัลย์เขาชอบใส่ชุดขาว
เขาเขาก็ปฏิบัติกับปู่แต่เมื่อก่อนเขาก็เป็น
ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม
เป็นมเหสีของกษัตริย์นะนะสมัยก่อนเนาะ
อืม ครับ
เขาก็ติดตามปู่ตลอดมาหลายภพหลายชาติแล้ว
อ๋อครับ
ถ้าถูกหวย ยกบ้านให้ด้วยนะ
อืม
คืองวดแรกเลยนะที่ที่เขาตามไปเขาตามไปจากนี่เลยถึงบ้านเลย
อืมครับ
เขาเขาเดินไวมากแต่เราขับมอไซค์ไปแต่เขาเดินไวมากไปทันถึงบ้านแต่เขาก็ ไปเขาไปคืนคืนแรกที่ฝันเขาก็มากระซิบหูเลย
ครับ
เห็นแผลเป็นเห็นชัดหน้าตาเขาสวยสวยมาก สวยเหมือนรูปนั่นเลยนั่น
อืม เหมือนรูปข้างบนใช่ไหมครับ
ข้างบนนะ แต่ผมยาวไม่ได้ไม่ได้ทำผมแบบนี้ผม
อ๋อ
ไม่ได้ม้วนผม
ยาว ยาวมากผม
ครับ อืม
แผลเป็นนี่ยาวเลยนะแก้มเนี่ยแผลเป็นนี่ยาว
อืม เขามีแผลที่แก้ม
ที่แก้มซ้ายอันนี้ยาวเลย
แก้มด้านซ้ายอ๋อครับ
แล้วพอสักไอ้พอถูกหวยงวดแรกงวดแรกเสร็จ งวดที่สองเลขไอ้มันจะฝันต่องวดเลยแปดงวดติดจริงๆไม่ได้
ครับ ถูกถูกแปดงวดติด
ค่ะไม่ไม่ได้มโนนี่พูดเรื่องจริงเลยเล่าให้มาก็มาเล่าให้ปู่ฟังแต่ไม่
อืม ครับ
ปู่ก็จะซื้อตามตลอดแต่แต่ไม่เล่าฝันให้ปู่ฟังคือเลขออกก่อนถึงจะเล่า
อืม
พองวดสองงวดสองนั้น แม่เขาไป ไปไปหาอีก
อืม
ว่าเขา เขามีควายวัวเป็นหมื่นเป็นแสนตัวน่ะควาย
อืม
อืม
เขา
เป็นโขงใหญ่
เขาต้อนไปอ่ะ
อืม
เขาเดินไวมากเลยนะเขา
อืมจ้ะ
ครับ
เดินอะก็ก็เป็นดวงวิญญาณดวงจิตเนาะ
จ้ะ
ครับ
เขาไปแล้วทีนี้เขาก็บอก เขาบอกว่า เดี๋ยวให้ผูก ควายไว้ตรงนี้ก่อนเขาว่าอย่างนี้เนาะทีนี้เขาก็
อืม
ขอเข้าห้องน้ำเขาหายไปในห้องน้ำที่บ้านเลย
อ๋อ
แล้วเขา
อืม
เขายังไม่ได้บอกหวยพอวันหลังคืนหลังอ่ะ
บอก
เขาไปบอกอีก ที่จะฝันเห็นเขาติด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 อยู่ช่วงนั้น ประมาณปีหนึ่งเต็มอะจะฝันเห็น
อืม
เขาจะบอกแต่บางงวดก็เว้นเขาไม่ได้ไปบอก อะไรเงี้ยคือแรกๆเขาจะบอกสองสามงวดติด แต่พอ
อืม
หลังๆเขาจะบอก บางทีก็เว้นเว้นงวดหนึ่งแล้วงวดหลังเขาจะบอกแต่แต่ถูกนะถึงแม่ไม่ได้ไปบอกแต่ก็ถูกงวดนั้นช่วงนั้นปี
จ้ะ
อืม
ปีปีที่มารู้จักปู่ใหม่ๆนะ
ครับ
แต่อันนี้คือพูดเรื่องจริงให้ฟังคือไม่ได้มโนคือมันฝันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ฝัน
แปด งวดซ้อน แปดงวดติด
แปดงวด แปดงวดติดที่ที่ถูกหวย
อืม ครับ
ที่แม่ไม่บอกนะก็ถูกบ้างแต่ว่าแต่มันจะมันมันมี
อืม
บางทีก็เด็กบางทีก็เด็กบอก
อืม
เด็ก
อืม
กุมาร
ครับ
กุมารก็ไปจาก
ครับ
บ้านปู่นี่แหละ
อืม ศูนย์เก้า
อืม
เขาตามไปเขาตัวเป็นทองเลยตัวเขาเป็น
จ้ะ
เหมือนเขาชุบทองเลยอะตัวเป็นสีทองเลย
จ้ะ
ครับ
เด็ก
อืม
ค่ะ เด็กตัวไอ้ผมจุกอย่างนี้แหละนี่นี่
อุ๊ย
จ้ะ
นี่น่ารักเหมือนในรูปนี่เลย
เนี่ย
อืม
อืม
น่ารัก เขาตามไปเขาว่า
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสอง
แม่จะหนีหนูไปไหน
จ้ะ
หนูจะไปอยู่กับแม่เขาว่าอย่างนี้
อืม
จ้ะ
แม่อย่าหนีหนูสิบ้านเราก็หลบซ้ายหลบขวายังไงเขาก็ตามไปจนถึงบ้าน
อืม จ้ะ
เขาก็บอกหวยเขาก็บอกหวยถูก
อืม ก็ถูก ถูกไหมครับ?
ถูกเขาบอกบ่อย
อืม
เลขธูปศูนย์เก้าสาม
ทั้งกุมารทั้งแม่เขา
ครับ
เป็นลูกของแม่วิลาวัลย์ชื่อ
อ๋อลูกสาว
อืม
น่าจะเป็นคนเล็กคนเล็กเออชัยเชษฐ์
อืม
จ้ะ
คนเล็ก
ลูกชายใช้ชื่อ ไชยเชษฐ์
ชัยชิดกับชัยเชษฐ์
อ๋อไชยชิตกับไชยเชษฐ์
เป็นลูกของ ชายแม่วิลาวัลย์
เป็นพี่ชัยเชษฐ์เป็นคนน้อง
ครับ
ชิดเป็นพี่
นี่จะสื่อสารกับคุณแม่ได้ตลอดใช่ไหมครับ?
ก็นานๆทีเดี๋ยวนี้แต่เมื่อก่อนสื่อถึงเขาบ่อย
อืม
เดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยได้ สวดมนต์ทุกวันกรีดยางเยอะ
อืม ไปกรีดยางเยอะ แล้วไม่ค่อยมีเวลาสวดมนต์
<laughs> กรีดยางเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้สวดมนต์ทุกวันมันก็
อ๋อ ครับ
สวดสวดอยู่แต่ว่าไม่ได้สวดทุกวัน
อืม
ก็จะบางทีก็วันเว้นวันบางทีก็สองวันได้สวดทีอย่างนี้มันวิ่งเอาแต่
อืม
เมื่อกี้ ศูนย์เก้าสาม
ยาง
หือ
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อะไร
แล้วทำไมมัน
ไหนลงมา ตัวไหนศูนย์เก้าสาม
นั่นไงเลขธูป
ยังไม่เห็นนะเนี่ย
อืมศูนย์เก้าสามนะพี่
สายซูมดูสิ
นี่จางมาแล้วนะ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ตัดออก
อะไรเลขอะไร
ตัดเป็นสาม ก็แปดแหละตีเป็นแปดเป็นเก้าแปด
ข้างล่างเลขอะไร
ศูนย์อะไรครับศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแปด
เก้า ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแปด
ศูนย์หกสามศูนย์หกแปด นะแม่แม่วิลาวัลย์เนาะ
เลขงวดที่แล้วเองศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสามเนาะก็ยังไง
ไม่ชัดอ่ะข้างล่าง
ว่าไม่ชัด
ก็ตีเป็นแปดเป็นสาม
แรก
มองเหมือนเป็นแปดเป็นสาม
เป็นแปดหรือเป็นสามเนาะ
ใช่
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแปดนะครับ ให้มองเป็นตัวไหนครับ
ก็มองเหมือนกันนั่นแหละเป็นศูนย์เก้าแปดหรือเก้าสามนั่นแหละ
ตัวไหนชัดกว่ากันระหว่างแปดกับสาม
น่ะจะเป็นสามจะเห็นชัดเลยเนาะข้างล่างศูนย์เก้าสาม
เป็นสาม ใช่
ศูนย์เก้าสามสามจะชัดกว่าเนาะ
จ้ะ
แปดเป็นลางๆเนาะ
ได้ไหมเป็นหวานละอ่อน
เป็นสามใช่ไหมครับ
ก็เอาทั้งสองตัวนะเพราะว่ามันชัดเจน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
บอกชัดๆหน่อยสิแม่
เก้าก็เป็นหกได้เลขเก้าก็เป็นหกได้
กลายเป็นแบบ
ไม่ว่า
เป็นเลขแปดก็ได้ค่ะแปดกับสาม
ถ้าเป็นเลขแปด ถ้าจุดตรงนี้มักจะแม่นใช่ไหมครับแม่น
ก็ส่วนมากก็แม่นนะ
แม่นครับ
ส่วนมากแม่นแต่แม่มาจุดเลยไม่ได้ซื้อตอนนั้นทิศทิศพันให้
อืม
บอกจุดให้แล้วคือปักตรงนั้นเนาะ
ครับ ครับ
คือแม่จะปักตรงกระดูกเขา
ครับ
แต่ทิศพันบอกว่ามาขอขอใหม่ทีนี้แต่ในใจแม่ก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมต้องโลภแท้ให้แล้ว
อืม ให้แล้วทำไมต้องลบ
แต่ไม่ไม่ถ่ายเอาไม่ไม่เอาออกยูทูบอ่ะ
อืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ไม่เคยจุดเลยเพิ่งมาจุดงวดที่แล้ว
อืม
สามสี่หกมันออกไอ้
หกสาม
เลขหน้าเนาะ
จ้ะ
สี่สี่หก
ครับ
แม่ก็
แต่ตัวนี้มองเป็นศูนย์เก้า
เก้าสาม
ค่ะ
สามใช่ไหมครับ ศูนย์เก้าสามชัดอยู่เนาะชัดนะผมว่า อืม ชัดแหละ
นี่ก็แม่นนะก็เป็นเลขธูปจากที่ปู่เอาให้
เก้าสาม ค่ะ
นะครับ เลขปู่ให้
แม่วิลาวัน
อ่ะขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครั
จ้า ค่ะขอให้โชคดี
บ
โชคดี
ค่ะ
ครับ
เหมือนกัน
จะ แม่นไม่แม่นอันนี้เป็น
แนวทาง
เนาะ
ครับ
แม่ก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้แหละเพิ่งมา
เรื่อง นี้
อ๋อ
รู้จักปู่น่ะ
อยู่ติดให้
อ๋อ
เพราะอยู่แต่กรุงเทพนู่นแหละ
อ๋อมาจากกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็เล่นอย่างมีสติเนาะมัน
มามาหาปู่เมื่อวาน
ครับ
มันก็สามารถเคลื่อนได้ของเรามองไม่เห็น
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ก็เลย ปู่บอกว่าจะทำบุญก็เลยมา
อ๋อครับ อ่ะมองเป็นเหมือนกันแหละเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ศูนย์
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดก็ได้